พอใจเพิ่นว่าของเพิ่นน้องกิน
อืม
ถ่ายรูปรูปพร้อมว่าซั่น เพิ่นว่า กินแล้วถ่ายรูปพร้อม
อืม ดูดกินตัวดูดกินเลย
บอกมันตำมากิน
บอกมันแหน่
ตำโพดโอ้ย
สามเกียร ตัวแห่มีไหม
โอ้ยแกะเนี่ย
ซื้อมาขึ้นนั่น
ออกกันนะพ่อนี่
เอ้ย นั่นน่ะ ถ้าเขา
เที่ยง
เอาเอาเอา
บ่ได้ ปากกินบ่ได้ ปากมาเออ
กินไหมเขาหุ้งหลัง
อืมกินแล้ว
ตักนะครับตัก
ไอ้เหี้ย
โอ้
เห็นบ่เบิ่งให้ผมนะ เห็นหัวผมบ่
อืมเห็นอยู่
เห็นอยู่ครับ
อืมเห็นอยู่
เป็นตัวโตเนาะ
นี่นะครับโอเคแล้วครับ
อืมเห็น ว่าอยู่เต็นตัวหนังสือหมดแหละตรงนี้ เห็นอยู่ เฮ้ยแสบค่ะ
ไปถ่ายเอาน้องน้อยเด้อ
ตายหอดเจ้าของกินข้าวเนาะ
ไปถ่ายน้องน้อยเด้อมากินกับหลายอยู่ ต่อไปเป็นคนเป็นคนพ้น
แซ่บๆครับ
บ่บอกยายคนมาตัดไปเผาถ่าน
อืมใบขามอืม สบายกับขามเท่านั้นแนวอื่นกินบ่
เดี๋ยวของ
อืมบ่กินเขาอืมบ่มัก
โอ้ยเห็นแล้วมันจะกินทั้งผัวทั้งเมียเนาะ
ก็ข้าวเหนียวอย่างเดียว
โอ้ยเฮากินน้ำลูก
กินบ่ได้
ตอนนั้นเฮ็ดน้อยเขาเจ้าคนตัว
อืม
คันลูกเฮ็ดแล้วแล้วเนาะกินน้ำได้
หาแต่กินข้าวเหนียว
อันนี้แข็งหนู
บ่กินเนี่ย
เอามาเขาเจ้ามาเฮ็ด
อืม
หุงแม่มันข้าวเหนียว มันจะเหนียว
บ่กินเลยเขาเจ้ากันหมอว่าอาหารนี่ บ่ห้ามเลยบ่สั่ง
ตักเอาไหมพ่อเอา อืมเอาเจ้า
อืม
บ่มักก็คือบ่มักอะ
ข้าวเหนียว มารับเพิ่น
ตั้งแต่กี้พ่อแม่ให้กินข้าวเจ้าให้ว่าซั่นเนาะ
หุงกับหุงกับ
ตัวเสียบ่
หุงกับหุงข้าวเหนียวเขาจึงกินน้ำแม่
หุงข้าวเจ้ากินกันกับอันตำบักหุ่งกับป่นปลากับแกงหน่อไม้ให้ว่าซั่นบ่อยากข้าวเจ้า
มันก็แม่นแนวกินมันแนวกินบ่เข้ากันครับ
ข่าข่าเนาะบ่กินกับข่าเนาะแต่กินเนาะ
ตำบักหุ่งมันนี่นะ
อืม
มันบ่มีแนวกินนั่นเด้บ่มีข้าวบ่มีข้าวเหนียวนี่
อ่า สาเหตุว่าขาดแคลนขัดง่ายเด้นั่น
ซ้ำมะ
อืมก็ขายแรงขายง่ายสมัยสมัยน้อย
ขัดแย้งขัดง่ายบอกเขาคือคือเด้
เอาจานมา
อืม
บ่กินมาอะไรอ่ะ
ขาแรงขาง่ายก็คันผู้ใดกินข้าวเจ้า ข้าวเจ้าที่หนึ่งงามงามบ่อยาก ที่พอซื้อ
ลองดู
ที่แยกพุ่น
สมเด็จมีลงสีหยังเนาะ
เออ ไปขายอัน ทานได้ขายหน่อไม้ได้อะ
ตั้งเฮา
ซื้อมามีแต่ข้าวที่
บักลายอยากลงนะบ่ลูก
ตั้งเฮาก็ซื้อมาแต่สมเด็จพุ่น
หนึ่งงามๆมาหุง
บักลาย
เด้
เออ
อยากลงนะ
ลงสีที่หนึ่งก็ได้
ซื้อสี่แยกกันเนาะอยู่สี่แยกอยู่บ้านหนองหลวนเนาะเพิ่นมาเสียอึดจักเที่ยข้าวเจ้า
บ่
ว่าสิซื้อ
หันก็ว่าอึดว่าอยากสิตายนั่นอึดข้าวอึดน้ำกิน
ตะกี้ ถ้าเฮาเป็นเด็กน้อยซื้อยอมเพิ่นโน่นเพิ่นโน่นก็มีลงสีใหญ่คือกัน
เออ บ่ได้กินข้าวเหนียวก็เลยว่าอึดข้าวไง ซุมื้อนี้เขาเพิ่นบ่สอน <laughs> เขากินแต่ข้าวเจ้าอย่างเดียวคนคุมื้อนี้
ไทบ้านนอก
เออ
ไปอำเภอโนนบ่เว้ากันหยังเว้าแต่ท่อโรงสีใหญ่มันสูงว่าซั้น
อืม
มันอยู่ทางเข้านี่
อืม
โรงสีใหญ่เขาตั้งอยู่นอกเมือง
เออก็จะไปซื้ออั่นสมเด็จแล้ว
สุดทุ่ง ไปฮอดไปเห็นท่อมันก็เบิ่งท่อมันแล้วบัดนี้มาบ้านก็มาคุยสู่กันฟัง
เออพอใหญ่สิเด้อ
แต่ก่อนหากินยากว่าข้าวเจ้า
ฮะ
หากินยากเลยว่า
อยู่ไส
บ่ยาก
บ่
ยามบ้านยามเมือง
บ้านนอกเราก็เฮ็ดคือกันแต่ว่าเขาที่หนึ่งเขาไปซื้อในเมือง
กินก็ยังว่าบ่กินก็ยังว่าบ่ คือถามมันคืออั่นที่แยกนี่พ่อใหญ่สมคือเขาที่หนึ่งหางบ่กินกับไข่กับกับหมู่นี่เด้
ไปหน้าโน่นหน้า
เขาที่หนึ่งมันหมายความว่าจั่งใดเขาที่หนึ่ง
มันงามเด้
ว่า
อันนั้นก็ซุมื้อเขาคุณภาพดี
นี่ยังคือเขาเขาเอิ้นเขาที่หนึ่งเขา
เออ เขาที่หนึ่งอะ
สั่งซื้อใช่ไหมในร้านขายเขาที่หนึ่ง
ถ้าเขาที่หนึ่งมันกิน
เร็วผมเคยได้ยินสมัยนี้เขาที่หนึ่งพุ่น
หือ
แต่เขาหอมมะลิพันธุ์นั้นพันธุ์นี้ซั้นตั่ว
มันก็บ่แม่นเขาที่หนึ่ง
เขาที่บ่หักจักเม็ดน่ะเขาที่หนึ่ง
เขาที่หนึ่งเขาคัดเม็ดมัน
เขาคัด
ยาว
ข้าวเจ้าแดงก็สร้างมันสิเป็นข้าวที่หนึ่งขึ้นมาเลยมันข้าวเจ้าหยังก็สร้างมันสิเป็นข้าวที่หนึ่ง
อืม เขารวมก็เป็นมัดเม็ด
อันเจ้าได้กินข้าวที่หนึ่งพุ่นบ่
อันนี้แหละเขาเอิ้นเขารวม
ก็ถามกัน
เอ้ามาแล้วเข้าบ้าน
ว่า
ถามกันว่าเจ้าได้กินข้าวที่หนึ่งพุ่นบ่โลดเลยเอาเลยมันคือมื้อมันกินนี่ถ้าข้าวที่หนึ่งเขาเขาคัดมาแล้ว
เขาจัดเกรดจัดเกรด
เจ้าหน่อย
ฮ้อนแล้วบ่ลูก
เขาเขาไปเขาค่ายทหารเขาองค์การเขา
นี่นี่
เขารวม
อืม
กินน้ำไหมลูก
เขาราคาถูกถูก
กินน้ำนี่
มุนแหน่บ่มุนแหน่ผสมผสานกันเขาเอิ้นเขารวม
น้ำพริกกะปิ
บ้านนอกเราแต่กี้แฮ่งหลายล่ะเขาเฮ็ดได้เที่ยละห้าสิบเขาเที่ยละร้อยเขาก็